ปีกจมูกทั้งสองข้างนี้เห็นไหมเอ่ยว่าค่อนข้างที่จะบานออกนะคะ รูจมูกไม่เท่ากันเนาะด้วยตัวซิลิโคนเนี่ยรั้งด้วยนะคะ ตรงนี้โดนรั้งไว้เลยนะคะ จากซิลิโคนธรรมดาตรงนี้เห็นแดงๆใสๆไหมเอ่ยก็คือ เรียกได้ว่าเป็นปลายจมูกเนื้อบางนะ ใกล้จะทะลุอยู่แล้วเนาะหลังจากเคยเสริมซิลิโคนธรรมดามาแล้ว 5-6 ปีเนาะไม่เอ่ยตอนนี้คือปลาย slope สวยเปลี่ยนไปแล้วนะคะนี่ หลังจากที่เสริมซิลิโคนแข็งมาก ตอนนี้คือใบหน้าดูมีมิติดูละมุนมากขึ้นนะคะกันชัดๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย ปลายจมูกตรงนี้คือมีปลายจมูกละมุนสวยขึ้นมาแล้วเทียบจากของเดิมอ่ะเป็นซิลิโคนนะคะ แดงเหมือนโดนรั้งไปด้านหลังด้วยเนาะแล้วก็ตัวคนไข้เองเนี่ยมีเนื้อบางด้วยนะคะทำให้เสี่ยงในการที่จะมีซิลิโคนทะลุออกมาเนาะ